ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอลิเวอร์พูลเชลซีนิวคาสเซิลจ้องสอยดาวรุ่งเบติสร่วมทัพ รายงานจากบุญโชเดปเต้ระบุว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งใน3ทีมจากพรีเมียร์ลีกที่เตรียมยื่นข้อเสนอเพื่อคว้าตัวอาร์ซาเน่ ดิยาวปีกดาวรุ่งของเรอัลเบติสมาร่วมทีม แข่งวัย 18 ปียิงไปแล้ว 6 ประตูจากการลงสนามให้กับทีมชุดใหญ่ไปแล้ว 14 นัดรวมทุกรายการในซีซั่นนี้ทำให้ผลงานของต้นสกัดกำลังดีวันดีคืนโดยรั้งอันดับ 6 ของตารางลาลิก้าอยู่ในขณะนี้ นอกจากนั้นดิยาวยังติดทีมชาติสเปนชุดเล็กโดยเป็นหนึ่งในขุนพลทีมรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปีด้วยในขณะที่รายงานเปิดเผยว่าดาวรุ่งรายนี้มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ 26 ล้านปอนด์และเบติสต้องการที่จะจับเขาต่อสัญญาใหม่ให้ได้เพื่ออัพค่าฉีกสัญญาไปเป็น 34.6 ล้านปอนด์ รายงานข่าวระบุว่านอกจากลิเวอร์พูลที่กำลังจับตามองแข้งรายนี้แล้วยังมีเชลซีและนิวคาสเซิล2ทีมชั้นนำของพรีเมียร์ลีกที่ซุ่มดูฟอร์มด้วยเช่นกันและทั้ง3ทีมอาจจะต้องรีบยื่นข้อเสนอให้กับนักเตะพิจารณาก่อนที่จะมีการเซ็นสัญญาใหม่กับต้นสังกัดต่อไป โรมาโน่คอนเฟิร์มอาร์เซนอลจ้องเบียดลิเวอร์พูลแย่งตัวอันเดฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวชื่อดังเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลทีมดังจากพรีเมียร์ลีกจะต้องเผชิญหน้ากับการแข่งขันในตลาดซื้อขายเพื่อแย่งตัวอันเดกองกลางของฟูมิเนนเซ่ สื่ออิตาเลียนรายนี้ยืนยันว่าดาวเตะบราซิเลียนยังคงเป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งของเจอร์เก้น คล็อปป์ในตลาดซื้อขายเดือนมกราคมหลังจากที่เคยมีข่าวกันมาเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว รายงานก่อนหน้านี้ระบุว่าลิเวอร์พูลได้บรรลุข้อตกลงกับอันเดได้เป็นที่เรียบร้อยเหลือเพียงขั้นตอนการเสนอราคากับฟลูมิเนนเซ่ต้นสังกัดของนักเตะเท่านั้นแต่ล่าสุดมีการเปิดเผยว่ายังมีสโมสรอื่นที่ต้องการคว้าตัวแข้งรายนี้ด้วยเช่นกัน โรมาโน่กล่าวว่าตัวแทนของอาร์เซนอลและฟูแล่ม2ทีมจากลอนดอนได้อยู่ที่สนามมาราคานาที่ประเทศบราซิลเพื่อดูฟอร์มของอันเดในการลงเล่นศึกโคปาลิเบราโตเรสนัดชิงชนะเลิศเมื่อเช้ามืดวันจันทร์ที่ผ่านมาเช่นเดียวกับทีมงานของหงส์แดงที่อยู่ในสนามด้วย มีการคาดการณ์ว่าเดอะกันเนอร์จะเป็นคู่แข่งสำคัญในการชิงตัวกองกลางตัวรับวัย 22 ปีรายนี้เนื่องจากพวกเขาต้องการหาผู้เล่นใหม่เข้ามาทดแทนโทมัส ปาเตที่ได้รับอาการบาดเจ็บโดยมีเป้าหมายเพื่อการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในระยะยาวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ สำหรับอันเดนั้นเพิ่งจะพาต้นสกัดเอาชนะโบคาจูเนียร์ในรอบชิงชนะเลิศโคปาลิเบราโตเรสไปด้วยสกอร์ 2-1 ทำให้พวกเขาคว้าแชมป์รายการนี้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรได้สำเร็จด้วย สื่อบราซิลเชื่อว่าดินิชผู้จัดการทีมฟูมิเนนเซ่และอังเดทินดาเดได้บอกลากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ทั้งคู่พาสโมสรฟูมิเนนเซ่คว้าแชมป์โคปาลิเบราโตเรสเมื่อเช้าตรู่ที่ผ่านมา อังเดกำลังตกเป็นข่าวว่าเขากำลังได้รับความสนใจจากทีมชั้นนำในยุโรปมากมาย โดยเฉพาะกับลิเวอร์พูลและคงต้องจับตาดูกันต่อไปว่าความคืบหน้าจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปสำหรับอนาคตของเขา มินเดอร์ฟุตบอลรายงานว่าดูเหมือนว่าตอนนี้ชื่อของฟลอเรียน เวิร์สแนวรุกตัวเก่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซนกำลังจะอยู่ในความสนใจของสโมสรลิเวอร์พูลอย่างมากแล้วในเวลานี้ หลังจากออกสตาร์ทในฤดูกาลนี้ของเวียสกับเลเวอร์คูเซนนั้นเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมอย่างมาก โดยเจ้าตัวลงเล่นไปแล้วทั้งสิ้น 15 เกมยิงไป 6 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์และกำลังเป็นผู้เล่นแกนหลักที่พาทีมเป็นจ่าฝูงของบุนเดสลีกาในเวลานี้เลยทีเดียว เอียนดอยจากลิเวอร์พูลเอ็กโครายงานว่าอังเดทินดาเดกองกลางทีมชาติบราซิลตกเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วอย่างแท้จริง โดยคุณสมบัติที่เขามีมันตรงกับที่เจอร์เก้น คล็อปป์กำลังมองหาอยู่ เขาสามารถช่วยยกระดับทีมและสามารถพัฒนาทีมในอนาคตที่กำลังถูกสร้างขึ้นในตอนนี้ ท้ายที่สุดแล้วมันไม่ยุติธรรมเลยที่ขอให้อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์รับผิดชอบหน้าที่หรือทำงานในตำแหน่งเบอร์ 6 ต่อไป ซึ่งเราทุกคนเห็นตรงกันเกือบทั้งหมดว่ามันไม่เหมาะสมกับสไตล์ตามธรรมชาติของเขาในขณะที่มีคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่าลูตันทาวน์ในพรีเมียร์ลีกแต่นักเตะอาร์เจนตินาก็พบว่ามันยากที่จะไปถึงระดับของเขาอีกครั้ง แม็กอลิสเตอร์ในตำแหน่งนี้พบว่าเขามักจะจับบอลช้าหรือจ่ายบอลไม่ถูกต้องและมักที่จะถูกตัดบอลได้บ่อยครั้ง เห็นด้วยกับเอียนดอยนะอยากเห็นแม็กอลิสเตอร์เล่นในตำแหน่งที่ดีที่สุดของเขาเหมือนตอนเล่นให้กับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนและทีมชาติอาร์เจนตินาอย่างที่เคยบอกว่าไม่ใช่แม็กก้าไม่ดีเล่นไม่ได้เรื่องแต่ถ้าเอาความสามารถที่เขามีใช้ให้ถูกต้องแล้วใช้มันให้ถูกตำแหน่งล่ะเขาจะสร้างผลประโยชน์ได้มากแค่ไหนกับทีมและนั่นน่าจะเป็นหนึ่งเหตุผลที่หลายๆคนเชื่อว่าอังเดน่าจะเป็นคำตอบในเดือนมกราคมนะครับ ฟาบริโซ โรมาโนรายงานว่าแน่นอนว่าพรีเมียร์ลีกอาจเป็นโอกาสได้มากสำหรับการย้ายทีมของคลียน เอ็มบัปเป้และเรารู้ว่าเขาเองก็เปิดเผยต่อสาธารณชนแล้วว่าลิเวอร์พูลเองก็พยายามเซ็นสัญญากับเขามาสักระยะหนึ่งแล้วแต่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนถึงตอนนี้และสำหรับตอนนี้ไม่มีข้อตกลงกับทีมไหนแม้แต่เรอัลมาดริดที่แสดงออกชัดเจนว่าต้องการอยากที่จะได้ตัวเขาไปร่วมทีมอย่างมากด้วยก็ตาม สัญญาปัจจุบันของเอ็มบัปเป้กับปารีสแซงต์แชร์กแมงจะหมดลงในเดือนมิถุนายนปี 2024 แม้ว่าจะมีข่าวว่าเปแอสเชจะพยายามต่อสัญญากับเขาก็ตามแต่เขาไม่ต้องการอยากที่จะขยายสัญญาออกไปอีกแล้ว หลังจากที่สื่อพยายามเชื่อมโยงประธานเป้กับเรอัลมาดริดอย่างหนักล่าสุดสโมสรเรอัลได้ออกมายืนยันแล้วว่า ข่าวที่บอกพวกเขากำลังคุยกับประธานเป้และตกลงกันได้แล้วนั้นไม่เป็นความจริงเลยและตอนนี้ยังไม่มีอะไรเลยด้วยซ้ำ เจสันเบิร์ดจากเดอะเทเลกราฟรายงานว่า ลิเวอร์พูลเคยมีความสนใจที่จะเอาซนฮึงมินกองหน้าของสเปอร์เข้ามาเป็นตัวแทนของซาดิโอมาเน่ในปี 2020 ที่ผ่านมา และมีการติดต่อพูดคุยกันกับเอเย่นของนักเตะแล้ว และผู้เล่นเองก็สนใจอยากที่จะย้ายมาร่วมงานกับทางเจอร์เก้น คล็อปป์ด้วยเช่นเดียวกัน แต่หงแดงก็มาประสบความสำเร็จในการคว้าตัวหลุยส์ ดิอาซจาก FC ปอร์โตมาร่วมทีมก่อน ในกลางฤดูกาลของซีซั่น 2021-2022 ในวันที่ 30 มกราคมปี 2020 และนั่นเป็นเหตุให้พวกเขาต้องทำการพับโปรเจกต์ในการคว้าตัวซนเฮืองมินไปในที่สุด ไม่แน่ใจว่าทำไมเจสันเบิร์ดถึงออกมาเปิดเผยข่าวนี้เวลานี้ ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่เจอร์เก้น คล็อปป์กำลังมองหาตัวแทนของโมซาลาห์อยู่เช่นกัน แต่ซนก็ 31 ปีแล้ว แต่ก็นั่นแหละถ้าฟิตถึงก็มีโอกาสเลย เพราะขนาดยังคว้าตัววาตารุเอนโดมาได้ ก็ไม่แปลกที่คล็อปป์ยังสนใจซนอยู่ในเวลานี้ สื่ออิตาเลียนเผยลิเวอร์พูลหวนล่าแข้งนาโปลีอีกครั้งในรอบ 7 ปี รายงานจากคอริเล่เดโลสปอร์ตสื่อดังของอิตาลีเปิดเผยว่าสโมสรลิเวอร์พูลทีมดังจากพรีเมียร์ลีกกลับมาให้ความสนใจปิเอโตซิลินสกี้แข้งนาโปลีอีกครั้ง หลังจากที่เคยคว้าตัวมาร่วมทีมเมื่อ 7 ปีก่อน ย้อนกลับไปเมื่อปี 2016 เมื่อครั้งกองกลางทีมชาติโปแลนด์ยังเป็นนักเตะของอูดิเนเซ่กำลังมีข่าวเตรียมตัวย้ายทีมและเจ้าตัวก็ถือเป็นเป้าหมายของทีมหงแดงในเวลานั้นด้วย แต่ท้ายที่สุดก็เลือกย้ายไปเล่นให้กับนาโปลีในเวลาต่อมา ในขณะเดียวกันลิเวอร์พูลก็หันไปคว้าตัวจอร์จิโนไวนาดุมที่เพิ่งตกชั้นไปกับนิวคาสเซิลมาร่วมทีม และกลายเป็นกำลังสำคัญช่วยพาสโมสรคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จในปี 2019-2020 อย่างไรก็ตามเนื่องจากสัญญาฉบับปัจจุบันของซิลินสกี้กำลังจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ทำให้เจ้าตัวได้รับความสนใจจากหลายๆสโมสร รวมทั้งทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์ที่พร้อมพิจารณาดึงตัวกองกลางรายนี้มาร่วมทีมในฐานะนักเตะที่มากด้วยประสบการณ์ ปัจจุบันซิลินสกี้อายุ 29 ปีและเพิ่งประสบความสำเร็จในการช่วยให้นาโปลีคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาเมื่อซีซั่นก่อน แล้วใครจะทำหน้าที่ตรงนี้แทน ล่าสุดเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรลิเวอร์พูลได้ทำการรายงานแล้วว่าอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์จะไม่พร้อมสำหรับการลงเล่นให้กับทีมหงแดงในพรีเมียร์ลีกสำหรับเกมเปิดบ้านแอนฟิลด์พบกับเบรนท์ฟอร์ดในวันอาทิตย์นี้แม็ค อลิสเตอร์สะสมใบเหลืองครบจำนวน 5 ใบเป็นที่เรียบร้อย ในเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากับลูตันทาวน์ทำให้ติดโทษแบน1นัดในทันที แน่นอนว่าแม็ค อลิสเตอร์คือตัวหลักของทีมเจอร์เก้น คล็อปป์มาโดยตลอดตั้งแต่เปิดฤดูกาลนี้มา และการขาดหายไปของเขาก็เป็นเรื่องที่สำคัญ และส่งผลกระทบกับทีมอย่างแน่นอน มองในแง่ดียังดีที่โดนนัดนี้เพราะพลาดเจอเบรนท์ฟอร์ด ถ้ารอดไปเจอเบรนท์ฟอร์ดแล้วโดนเหลืองนี่เกมกับแมนซิตี้พลาดไปน่าจะแย่กว่านี้แน่ๆ ส่วนใครจะทำหน้าที่ตรงนี้ถ้าเคอร์ติส โจนส์กลับมาก็มีโอกาสลง ส่วนตอนนี้มี 2 ทางเลือกไม่วาตารุเอนโดก็ฮาวิเอลเลียตส่วนเพื่อนๆคิดว่าใครจะลงทำหน้าที่ในตำแหน่งเบอร์ 6 แทนแม็กกาดีครับ ข่าวพลัดฟุตรายงานว่าอิบราฮิมาโกนาเต้กับโอกาสในการย้ายไปยังปารีสแซงต์แชร์กแมงถ้าผมบอกว่ามันไม่เคยอยู่ในหัวผมเลยมันก็จะกลายเป็นเรื่องโกหก แต่ถ้าคุณถามว่านั่นเป็นหนึ่งในความต้องการมากที่สุดของผมหรือเปล่าในตอนนี้ผมบอกได้เลยว่ามันไม่ใช่อย่างแน่นอนผมมีสัญญากับลิเวอร์พูลและผมก็อยากที่จะอยู่ที่นี่ต่อไปนี่คือบ้านของผมและผมเองก็ต้องการอยากที่จะให้มันเป็นแบบนี้ต่อไปอีกนานเลยจริงๆทั้งนี้อีบูโกนาเต้มีสัญญาปัจจุบันกับหงส์แดงไปจนถึงปี 2026 และแน่นอนว่าเขาเองก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่สโมสรเตรียมขยายสัญญาออกไปด้วยในช่วงซัมเมอร์นี้ อีบูจะกลายเป็นตัวหลักของทีมลิเวอร์พูลจากนี้ถ้าไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนมากเกินไปเขาจะกลายเป็นกำลังสำคัญอย่างแน่นอนซึ่งนั่นแทบไม่มีโอกาสเลยที่ลิเวอร์พูลจะขายเขาออกไป หงส์ตายยากทาฮิชองรับไม่ง่ายลูตันปลิดชีพลิเวอร์พูลช่องดาวเตะดัตวัย 23 ปีสร้างความช็อกยิงประตูให้กับทีมน้องใหม่ออกนำก่อนในนาทีที่ 80 จากจังหวะโต้กลับหลังลุกจากมานั่งข้างสนามแต่ไม่ดีพอที่จะเป็นประตูชัยของทีมเจ้าบ้านเนื่องจากดิอาซซึ่งลงเล่นเป็นตัวสำรองเช่นกัน พาทีมเยือนรอดตายด้วยลูกโขกในนาทีที่ 95 เมื่อคุณทำประตูได้ในช่วงท้ายเกมคุณย่อมคิดถึงชัยชนะแต่คุณรู้ว่าพวกเขามีคุณภาพและจะต้องบุกเข้าใส่อย่างต่อเนื่องผมภูมิใจที่ได้อยู่กับทีมนี้และยิงประตูได้ อดีตขุนพลทีมยูไนเต็ดเอ่ยหลังจบเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกายนเราเล่นกันได้ดีขึ้นเรื่อยๆในแต่ละเกมเรายังต้องเรียนรู้และเราต้องการพัฒนาเราจะใช้มันเป็นแรงกระตุ้นเราต้องการคว้าผลลัพธ์ที่ดีขึ้นและบางทีเกมหน้าเราอาจได้ 3 แต้มช่องเอ่ยถึงแมตช์บุกไปเยือนผีแดงทีมเก่าของเขาในวันเสาร์หน้า เราต้องการสร้างบรรยากาศที่นี่เพื่อทำให้ทุกทีมประสบความยากลำบากในการบุกมาที่นี่ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ